ล้างทฤษฎี หินใจกลางสโตนเฮนจ์มาจากสกอตแลนด์ที่อยู่ห่างไป 700 กิโลเมตร หนึ่งในปริศนาของโลกที่ยังไม่มีใครไขได้คือ ต้นกำเนิดของหมู่หินลึกลับสโตนเฮนจ์ซึ่งตั้งอยู่บริเวณที่ราบในสหราชอาณาจักร รวมถึงไม่มีใครรู้ด้วยว่ามันมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร เป็นเวลานับร้อยปีแล้วที่นักโบราณคดีเชื่อว่าหินบางก้อนที่ใช้ประกอบสร้างสโตนเฮนจ์เป็นหินที่มาจากเวลส์และถูกเคลื่อนย้ายมายังที่ราบซอลบรีคิดเป็นระยะทางกว่า 200 กิโลเมตร แต่ล่าสุด การศึกษาวิจัยที่น่าตกตะลึงได้เปิดเผยว่า หินขนาดใหญ่ก้อนหนึ่งที่อยู่ใจกลางสโตนเฮนจ์ไม่ใช่หินจากเวลส์เลย แต่เป็นหินจากสกอตแลนด์ที่อยู่ห่างออกไปกว่า 700 กิโลเมตรต่างหาก ทั้งนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า สโตนเฮนจ์ประกอบไปด้วยหิน 3 กลุ่ม คือหินซาเซนซึ่งเป็นหินขนาดใหญ่ที่ตั้งเรียงรายเป็นส่วนวงของสโตนเฮนจ์รวมถึงตั้งอยู่บางส่วนตรงกลาง กลุ่มที่ 2 คือบลูสโตน เป็นหินก้อนเล็กลงมาที่กระจายอยู่ท่ามกลางวงล้อมของหินซาเซน และกลุ่มสุดท้ายซึ่งมีอยู่เพียงก้อนเดียวคือ หินใจกลางสโตนเฮนจ์ซึ่งรู้จักกันในชื่อหินแท่นบูชา เป็นหินทรายขนาดใหญ่ยาว 5 เมตรและหนัก 6 ตัน ซึ่งปรากฏให้เห็นเพียงบางส่วนเท่านั้นเพราะถูกหินซาเซน2ก้อนทับไว้ ก่อนหน้านี้มีการค้นพบไปแล้วว่า จากหินซาเซนทั้งหมด 52 ก้อนที่ใช้ในการสร้างสโตนเฮนจ์มี 50 ก้อน ถูกเคลื่อนย้ายมาจากเวสต์วูดในวิลชัย ซึ่งอยู่ห่างออกไปราว 20 กิโลเมตร ส่วนหินบลูสโตนมาจากเทือกเขาพรีเซลีในเพมโบรกเชียร์ของเวลส์ และล่าสุดคือหินแท่นบูชา ที่เชื่อว่าถูกเคลื่อนย้ายโดยมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์จากจุดที่ปัจจุบันเป็นเมืองอินเวอร์เนสหรืออาจมาไกลจากหมู่เกาะออกนี่ก็เป็นไปได้ หินแท่นบูชานี้ทำจากหินตะกอนที่เรียกว่าหินทรายสีแดงเก่า จัดอยู่ในประเภทหินที่ไม่ใช่หินในท้องถิ่น และเชื่อกันมานานว่าถูกนำมาจากที่ไหนสักแห่งในเวลส์ เช่นเดียวกับหินบลูสโตนอื่นๆ อย่างไรก็ตามหินแท่นบูชานี้ถือเป็นหินนอกกลุ่ม และการวิจัยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทำให้บรรดานักโบราณคดีตั้งคำถามว่าหินชนิดนี้มีต้นกำเนิดมาจากเวลส์หรือไม่ ร็อบ อิกเซอร์ นักวิจัยอาวุโสกิตติมศักดิ์แห่งมหาวิทยาลัยคอนเจน และหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญที่อยู่เบื้องหลังการศึกษาใหม่นี้กล่าวว่า เรื่องนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่ความคิดของเราเกี่ยวกับสโตนเฮนจ์เท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนแปลงความคิดของเราเกี่ยวกับยุคหินใหม่ตอนปลายทั้งหมดด้วย เขาเสริมว่ามันเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างประชากรในยุคหินใหม่ทั้งหมดในหมู่เกาะอังกฤษใหม่ทั้งหมดขึ้นใหม่หมด วิทยาศาสตร์เป็นสิ่งที่สวยงามและน่าทึ่งและจะถูกนำมาถกเถียงกันอีกหลายทศวรรษข้างหน้า มันน่าทึ่งมาก การศึกษาใหม่นี้เกิดจากความร่วมมือของผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยเคอร์ตินในเมืองเพิร์ธประเทศออสเตรเลีย มหาวิทยาลัยแอลดีเดล มหาวิทยาลัยอาบริด และมหาวิทยาลัยคอนเจน มีเป้าหมายเพื่อค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมโดยการตรวจสอบองค์ประกอบทางเคมีของหินและอายุของแร่ธาตุภายในหินสโตนเฮนจ์ เมื่อนำข้อมูลมารวมกันแล้วพวกเขาพบว่าหินทรายมีลักษณะเฉพาะที่คล้ายกับลายนิ้วมือของคนแต่สามารถบอกอายุได้ด้วยซึ่งด้วยลายนิ้วมืออายุนี้ทำให้สามารถจับคู่กับหินประเภทเดียวกันทั่วสหราชอาณาจักรได้และจากการจับคู่ลายนิ้วมืออายุของหินแท่นบูชาปรากฏว่ามันไปตรงกับหินในแอ่งออคาเดียน ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสกอตแลนด์ แม้ว่าการระบุตำแหน่งที่แน่นอนจะต้องใช้ความพยายามเพิ่มเติมแต่ผู้เชี่ยวชาญได้จำกัดขอบเขตของแหล่งที่มาที่เป็นไปได้ให้ครอบคลุมถึงหมู่เกาะออกนีหรือพื้นที่สามเหลี่ยมรอบเกาะจอนะโอโกรดในปัจจุบันในเคทเนสและแนวชายฝั่งแคบๆที่ทอดยาวไปทางใต้จนถึงโมเรเฟิร์ดรอบเมืองอินเวอร์เนสและทางตะวันออกไปจนถึงเอลกินในปัจจุบัน นิกเพียตศาสตร์และธรณีวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยอาบริดหนึ่งในทีมวิจัยกล่าวว่าการค้นพบนี้เป็นวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางไม่ใช่สิ่งที่คนจะมองแล้วบอกว่าโอ้ไม่น่าจะเป็นไปได้เขาเสริมว่าโอกาสที่หินจะมาจากที่อื่นนั้นมีเพียงเศษเสี้ยวของเปอร์เซ็นต์เท่านั้น สำหรับหลายๆคนคำถามที่ใหญ่ที่สุดคงเป็นคำถามที่ยังไม่ได้มีการสำรวจอย่างละเอียดในเอกสารทางวิทยาศาสตร์นั่นคือผู้สร้างสโตนเฮนจ์ขนหินยักษ์ย้ายจากสกอตแลนด์มายังที่ราบซอลบรีได้อย่างไรนี่คือปริศนาที่ยังคงต้องเดินหน้าศึกษาหาคำตอบกันต่อไป